ในพื้นที่ห่างไกลหลายแห่งของแผนที่ยุโรป ชุมชนที่ยังคงยึดมั่นในกฎเกณฑ์ที่สืบทอดกันมา ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลายังคงดำรงอยู่ พวกเขาไม่ลอกเลียนแบบธรรมเนียมปฏิบัติเพื่อผู้สนใจใคร่รู้ หรือมีส่วนร่วมในโครงการริเริ่มทางคติชนวิทยา สิ่งที่พวกเขาปฏิบัตินั้นมีชีวิต ถ่ายทอดอย่างไม่หยุดยั้งในแวดวงที่หลีกเลี่ยงการติดต่อกับสถาบัน ตลาด หรือเทคโนโลยีภายนอก บางแห่งไม่เคยได้รับการจดทะเบียน ในขณะที่บางแห่งยอมรับการเปิดเผยในระดับหนึ่ง แต่ก็ถอนตัวออกไปด้วยความสมัครใจ วันเวลาของพวกเขาผ่านไปอย่างไร้จุดหมาย ท่ามกลางภารกิจที่ซ้ำซาก กฎเกณฑ์ภายใน และความเงียบงันที่ไม่มีใครจากภายนอกสามารถตีความได้อย่างถ่องแท้ คนเหล่านี้ที่ปฏิเสธที่จะสลายไปคือใคร และส่วนใดในชีวิตของพวกเขาที่พวกเขาไม่เต็มใจที่จะเปิดเผย
คนนอกศาสนากลุ่มสุดท้ายแห่งทะเลบอลติก
ในบางภูมิภาคของยุโรปตะวันออกเฉียงเหนือ รูปแบบของจิตวิญญาณที่มีมาก่อนการเข้ามาของศาสนาคริสต์ยังคงดำรงอยู่จนถึงปัจจุบัน ทั้งในลัตเวียและลิทัวเนียมีชุมชนที่รวมตัวกันเพื่อฟื้นฟูระบบความเชื่อโบราณที่หยั่งรากลึกในธรรมชาติ วัฏจักรสุริยะ และประเพณีที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน แม้ว่าแต่ละชุมชนจะรักษาองค์ประกอบเฉพาะไว้ แต่ทั้งสองชุมชนก็มีมุมมองโลกที่เชื่อมโยงกัน บนพื้นฐานของความเชื่อมโยงกับบรรพบุรุษ ความสมดุลกับสิ่งแวดล้อม และการฟื้นฟูพิธีกรรมที่เชื่อมโยงกับฤดูกาล ในลัตเวียกลุ่มที่รู้จักกันในชื่อดีฟทูรีได้จัดโครงสร้างการปฏิบัติตนโดยอิงจากบทเพลงพื้นบ้าน เรื่องเล่าปากต่อปาก และการเฉลิมฉลองที่เชื่อมโยงกับปฏิทินสุริยคติ การชุมนุมเหล่านี้มักจะจัดขึ้นในพื้นที่เปิดโล่ง ข้างต้นไม้ที่ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือใกล้กับหินโบราณที่มีสัญลักษณ์พื้นบ้านกำกับไว้ณที่นั้น จะมีการขับร้องทำนองที่สืบทอดมาจากประเพณีลัตเวียที่เรียกว่าไดนาส ตามรูปแบบที่เรียบง่ายและซ้ำซาก แต่เปี่ยมไปด้วยความหมาย ตัวอักษรแต่ละตัวเป็นตัวแทนของความทรงจำร่วมกัน ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงกับคนรุ่นก่อนๆ ผู้เข้าร่วมงานจะแต่งกายด้วยชุดผ้าลินินปักลาย ถือเครื่องดนตรีเช่นกอกเลส หรือพิณท้องถิ่น ไม่มีพิธีกรรมหรืออำนาจหน้าที่แบบลำดับชั้นที่ตายตัว ทุกอย่างล้วนหมุนรอบประสบการณ์ร่วมและความเคารพต่อวัฏจักรธรรมชาติ การบูชาไฟมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง ในงานเฉลิมฉลองฤดูร้อนและฤดูหนาว จะมีการจุดกองไฟขนาดใหญ่กลางแจ้ง ล้อมรอบไปด้วยเสียงสวดมนต์เป็นวงกลม ไฟไม่ได้เป็นเพียงแค่การตกแต่ง แต่เป็นตัวแทนของการชำระล้าง ความคงอยู่ โรมูวายังได้นำเสนอสูตรเฉพาะสำหรับการแต่งงาน พิธีรับน้องใหม่และการอำลาศพ ในกรณีเหล่านี้ ผู้ประกอบพิธีจะกล่าวถ้อยคำที่สืบทอดมาจากตำราพื้นบ้านหรือจดหมายเหตุทางประวัติศาสตร์ ซึ่งมักรวบรวมโดยนักชาติพันธุ์วิทยาในศตวรรษที่ ยี่สิบ แต่ละพิธีกรรมจะผสมผสานองค์ประกอบทางธรรมชาติ เช่นน้ำในแม่น้ำหรือดินที่เก็บมาจากบ้านเกิดของผู้เสียชีวิต ซึ่งช่วยเสริมสร้างความเชื่อมโยงระหว่างบุคคลและผืนแผ่นดิน ชุมชนให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อการถ่ายทอดประเพณีปฏิบัติเหล่านี้จากรุ่นสู่รุ่น เด็กๆเข้าร่วมตั้งแต่อายุยังน้อย ไม่ใช่ในฐานะผู้ชม แต่เป็นผู้มีส่วนร่วมในพิธีกรรมอย่างแข็งขัน ทั้งสองขบวนการคือดีเยฟตูรีและโรมูวา สามารถรักษาความมีชีวิตชีวาของตนไว้ได้โดยไม่ต้องพึ่งพาโครงสร้างทางศาสนาแบบดั้งเดิม ไม่มีระบบหลักคำสอนที่เข้มงวดหรือการตีความพิธีกรรมแบบใดแบบหนึ่ง แต่ละกลุ่มปรับประเพณีปฏิบัติของตนตามบริบท โดยอยู่ในกรอบเดียวกันเสมอ โดยยึดหลักความเคารพต่อสิ่งแวดล้อมและความต่อเนื่องทางวัฒนธรรม และไม่ได้พยายามขัดแย้งกับความเชื่ออื่นๆที่มีอยู่ในประเทศของตน แม้ว่ากิจกรรมของพวกเขาจะดำเนินการนอกเหนือศาสนาประจำชาติ แต่พวกเขาก็ไม่ได้ส่งเสริมการเผชิญหน้าหรือการทดแทน พวกเขาเพียงเสนอทางเลือกอื่นที่อิงตามวิถีชีวิตก่อนคริสตศาสนา ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ชุมชนทั้งสองได้เริ่มเชื่อมโยงกับกลุ่มอื่นๆที่คล้ายคลึงกันในยุโรปตะวันออกและสแกนดิเนเวีย พวกเขาเข้าร่วมการประชุมนานาชาติของศาสนาบรรพบุรุษ ซึ่งพวกเขาแลกเปลี่ยนประสบการณ์และหารือกันถึงวิธีการรักษาความแท้จริง โดยไม่ตกไปอยู่ในกรอบความคิดที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ เครือข่ายที่ไม่เป็นทางการนี้ช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ และทำให้รูปแบบทางจิตวิญญาณที่จน คนเลี้ยงกวางเรนเดียร์พร้อม จี พี เอส ทางตอนเหนือสุดของยุโรป ซึ่งฤดูหนาวกินเวลานานหลายเดือนและดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปหลายสัปดาห์ติดต่อกัน ชุมชนแห่งหนึ่งยังคงรักษากิจกรรมที่เก่าแก่ที่สุดอย่างหนึ่งของทวีปนี้ไว้ นั่นคือ การเลี้ยงกวางเรนเดียร์ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ใช่ภูมิประเทศหรือสัตว์ หากแต่เป็นอุปกรณ์ ชุมชนชาวซามีซึ่งกระจายอยู่ทั่วนอร์เวย์ สวีเดน และฟินแลนด์ ได้เริ่มใช้เทคโนโลยีดาวเทียม เซ็นเซอร์ดิจิทัล และเครื่องจักรที่ใช้มอเตอร์ เพื่อปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่คาดเดาได้ยากขึ้น การเลี้ยงกวางเรนเดียร์ไม่ใช่งานที่ทำคนเดียวในทุ่งทุนราอีกต่อไป แต่เป็นกิจกรรมที่เชื่อมต่อกันผ่านอุปกรณ์เคลื่อนที่และเครือข่ายดิจิทัล ตั้งแต่เช้าตรู่ คนเลี้ยงกวางซามีจะตรวจสอบแผนที่ล่าสุดที่แสดงการเคลื่อนไหวของฝูงกวางในโทรศัพท์มือถือ ปลอกคอที่มีเครื่องส่งสัญญาณ จี พี เอส ติดอยู่ที่ตัวกวาง ช่วยให้พวกมันทราบตำแหน่งที่แน่นอน เส้นทางล่าสุด และแม้แต่ตรวจจับพฤติกรรมที่ผิดปกติ ข้อมูลนี้ช่วยป้องกันการสูญเสียกวางเรนเดียร์ อำนวยความสะดวกในการรวมตัวกันอีกครั้ง และลดความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางผ่านพื้นที่ที่มีหิมะปกคลุมซึ่งเข้าถึงได้ยาก ครั้งหนึ่งการเดินทางแต่ละครั้งต้องใช้เวลาสังเกตการโดยตรงหลายวัน แต่ปัจจุบันการอยู่หน้าจอเพียงไม่กี่นาทีก็เพียงพอที่จะตัดสินใจได้ ซึ่งแต่ก่อนต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์ แทนที่จะต้องเดินบนเส้นทางขรุขระเป็นเวลาหลายชั่วโมง คนเลี้ยงแกะใช้สโนว์โมบิลเพื่อเข้าถึงสัตว์ เครื่องจักรเหล่านี้ซึ่งปรับให้เข้ากับสภาพอากาศสุดขั้วของอาร์กติก ได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย ช่วยให้พวกเขาเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว ขนส่งอุปกรณ์ และสำรวจพื้นที่ขนาดใหญ่ได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง
ตระกูลช่างตีเหล็กลับ ในช่วงทศวรรษแรกของศตวรรษที่ ยี่สิบ เมื่อรัฐโซเวียตส่งเสริมการผนวกรวมชนเผ่าเร่ร่อนเข้ากับระบบอุตสาหกรรมที่กำลังเกิดขึ้น
ชุมชนที่มีต้นกำเนิดจากชาวโรมาจึงมีบทบาทที่ไม่คาดคิด ชาวคอเดราชซึ่งมีความเชี่ยวชาญด้านงานโลหะมาหลายชั่วอายุคน ถูกดูดซับเข้าสู่กลไกเศรษฐกิจของรัฐบางส่วน ไม่ใช่โดยการบังคับโดยตรง แต่ด้วยความเข้ากันได้อย่างแปลกประหลาดระหว่างความรู้ทางเทคนิคของพวกเขา กับความต้องการแรงงานเฉพาะทาง แตกต่างจากกลุ่มอื่นๆ ชาวคาลเดราชมีโครงสร้างการผลิตภายในอยู่แล้ว แม้ว่าจะมองไม่เห็นโดยกลไกทางการก็ตาม สิ่งที่เริ่มต้นจากการปรับตัวจากภายนอก กลายเป็นการเสริมสร้างหลักปฏิบัติภายในของพวกเขาเอง สิ่งที่เรียกว่าอาเชเลส หรือสหกรณ์อุตสาหกรรมของช่างโลหะชาวโรมา ช่วยให้ชาวคาลเดราจำนวนมาก สามารถรักษาความเป็นอิสระเชิงสัญลักษณ์ของตนไว้ได้ ภายใต้รูปแบบใหม่ของสหภาพโซเวียต หน่วยรวมเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงโรงงานสำหรับการผลิตเท่านั้น แต่ยังทำหน้าที่เป็นเซลล์ปิด ที่การค้าขายถูกถ่ายทอดผ่านวาจาและพิธีกรรม ผู้ฝึกงานจะเรียนรู้ได้ก็ต่อเมื่อได้รับการยอมรับในสภาพแวดล้อมงานฝีมือของครอบครัว ซึ่งภาษา ท่าทาง และจังหวะการทำงานล้วนเปี่ยมไปด้วยความหมาย แม้จะมีนโยบายของรัฐที่มุ่งเน้นการทำให้การผลิตเป็นเนื้อเดียวกัน และขจัดความแตกต่างทางเชื้อชาติ แต่ช่างฝีมือของคาลเดราชก็ยังคงรักษาองค์ประกอบดั้งเดิมของโครงสร้างเอาไว้ การเลือกงานไม่ได้คำนึงถึงเกณฑ์ทางเทคนิคเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างญาติพี่น้องและตระกูลด้วย การใช้คำศัพท์เฉพาะภายในโรงงาน การเลือกใช้เครื่องมือที่สืบทอดกันมา และการจัดวางพื้นที่ทำงานในพื้นที่ที่ป้องกันมิให้สาธารณชนมองเห็น ผู้ที่หมักเนื้อสัตว์ในหิมะ ชุมชนเคฟซูเรียนตั้งอยู่ในหนึ่งในภูมิภาคที่ห่างไกลที่สุดของเทือกเขาคอเคซัส ชุมชนนี้ยังคงรักษาวิถีชีวิตที่ท้าทายสภาพแวดล้อมอันโหดร้ายของภูเขา พวกเขาตั้งถิ่นฐานอยู่ในหมู่บ้านห่างไกลทางตะวันออกเฉียงเหนือของจอร์เจีย ประชากรกลุ่มนี้สามารถรักษาวิถีการกินอาหารที่ผสมผสานความรู้จากบรรพบุรุษ เข้ากับการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมอันโหดร้ายรอบตัวได้อย่างแม่นยำ ในช่วงเดือนที่อากาศหนาวเย็น เมื่อหิมะที่ตกหนักทำให้การเข้าถึงอาหารสดถูกตัดทอนลง ชาวเคฟซูเรียนจึงได้พัฒนาวิธีการเฉพาะสำหรับการถนอมเนื้อสัตว์ วิธีการนี้ไม่ได้อาศัยการแช่เย็นแบบสมัยใหม่ แต่ใช้ระบบหมักที่มีการควบคุม ซึ่งจะเปลี่ยนเนื้อสัตว์ที่ล่ามาเป็นแหล่งสำรองที่ปลอดภัยสำหรับฤดูหนาว กระบวนการนี้เริ่มต้นทันทีหลังจากการล่าสัตว์ สัตว์ซึ่งโดยปกติจะเป็นแพะป่าหรือวัวที่เลี้ยงในท้องถิ่น จะถูกฆ่าภายใต้สภาวะที่ป้องกันการปนเปื้อนจากภายนอก ชิ้นส่วนที่คัดสรรมาจะถูกเก็บไว้ในภาชนะไม้ที่ปิดผนึกด้วยชั้นไขมันและเกลือ ฝังไว้ในโครงสร้างใต้ดินที่มีระบบระบายอากาศ นี่ไม่ใช่การปรุงแต่งใดๆ ปฏิทินสุริยคติกำหนดวันที่แน่นอนในการเริ่มการหมัก โดยใช้ประโยชน์จากความผันผวนของอุณหภูมิตามธรรมชาติระหว่างกลางวันและกลางคืน วิธีนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เนื้อสัตว์เท่านั้น นมหมักก็มีบทบาทสำคัญเช่นกัน ผลิตภัณฑ์ที่พบมากที่สุด ซึ่งรู้จักกันในท้องถิ่นในชื่อมัตโซนีจะถูกเก็บไว้ในหม้อดินเผาที่วางอยู่ในที่มืดเพื่อเร่งกระบวนการ แม้แต่ชีสก็มักถูกฝังไว้ใต้ดินเพื่อให้ได้เนื้อสัมผัสที่หยาบและรสชาติเข้มข้น ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของอาหารประจำฤดูหนาวของภูมิภาคนี้ สภาพความเป็นอยู่ของชาวเค ดินแดนสงฆ์ที่ถูกปิดแห่งสุดท้ายในยุโรป ทุกคนที่ขึ้นฝั่งบนคาบสมุทรอาทอสจะเข้าสู่โลกที่ปกครองด้วยกฎเกณฑ์ที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงมานานหลายศตวรรษ ทันทีที่พวกเขาก้าวขึ้นไปบนท่าเรือ พวกเขาจะสัมผัสได้ถึงจังหวะชีวิตที่แตกต่าง ผู้หญิงถูกห้าม กฎหมายสงฆ์ที่ควบคุมภูมิภาคนี้ได้กำหนดกฎเกณฑ์นี้ให้เป็นเสาหลักแห่งการแยกตัว แม้แต่สัตว์เพศเมียก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไป ยกเว้นแมว ซึ่งถูกยอมรับเนื่องจากมีประโยชน์ในการไล่หนู การเข้าถึงถูกจำกัดด้วยระบบใบอนุญาตที่จำกัด อนุญาตให้ผู้แสวงบุญชายจำนวนหนึ่งเท่านั้นที่สามารถเข้าไปได้ในแต่ละวัน โดยต้องได้รับอนุญาตล่วงหน้าจากรัฐบาลปกครองตนเองของภูเขาแห่งนี้ การเฝ้าระวังเข้มงวดทั้งทางศาสนาและรัฐ พระสงฆ์ไม่ต้อนรับใครก็ได้ ผู้มาเยือนทุกคนต้องเคารพตารางเวลา กฎความเงียบ และระเบียบการแต่งกาย การเข้าวัดบางแห่ง เช่นเอสฟิกเมนูถูกจำกัดอย่างสมบูรณ์ แม้แต่วัดทางศาสนาอื่นๆ ชีวิตประจำวันเกี่ยวข้องกับการสวดมนต์อย่างต่อเนื่อง แต่ยังรวมถึงการจัดการตนเองด้วย ไม่มีโทรศัพท์มือถือ อินเทอร์เน็ต หรือโทรทัศน์ ระฆัง นาฬิกาแดด และการสังเกตธรรมชาติเป็นเครื่องบ่งชี้การผ่านไปของกาลเวลา มื้ออาหารจะรับประทานอย่างเงียบๆ มีเพียงการอ่านพระคัมภีร์ประกอบเท่านั้น มื้ออาหารสองมื้อต่อวัน ซึ่งโดยปกติจะเป็นอาหารมังสวิรัติ เป็นสัญลักษณ์ของจังหวะชีวภาพในช่วงเวลาของการถือศีลอด ซึ่งอาจกินเวลานานกว่าครึ่งปี จะรับประทานเพียงขนมปัง มะกอก และน้ำ แต่ละวัดจะมีโรงฝึกงาน สวนผลไม้ ร้านเบเกอรี่ และสำนักงานภายใน การพึ่งพาตนเองเป็นคุณค่าที่ปฏิบัติได้จริง ไม่ใช่เชิงสัญลักษณ์ พระบางรูปอุทิศเวลาให้กับการคัดลอกต้นฉบับหรือบูรณะรูปเคารพ พระบางรูปดูแลสวนมะกอก ทำไวน์ ชาวยิวซัตมา โดดเดี่ยวในเมือง ในภูมิภาคทรานซิลเวเนีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองอย่างซาตูมาเรและซิเกต ยังคงมีชุมชนที่ดำเนินชีวิตประจำวันโดยยึดถือบรรทัดฐานทางศาสนาที่เข้มงวด วัฏจักรการดำรงชีวิตในยามค่ำคืน และการแบ่งแยกทางวัฒนธรรม ชาวยิวซัตมากลุ่มอัลตราออร์โธดอกซ์นี้เป็นที่รู้จัก ในการรักษาโครงสร้างภายในแบบปิดภายในชุมชน การปรากฏตัวของพวกเขาโดดเด่นด้วยเครื่องแต่งกายแบบดั้งเดิมในศตวรรษที่ สิบเก้า การใช้ภาษายิดดิชอย่างต่อเนื่อง และระบบองค์กรที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งดำเนินการควบคู่ไปกับสังคมพลเมือง กลางวันเริ่มต้นเมื่อพลบค่ำตามปฏิทินฮีบรู กิจกรรมที่เข้มข้นที่สุดจะเกิดขึ้นเมื่อคนส่วนใหญ่ในเมืองหลับไหล โรงเรียนและโบสถ์ยิวจะเต็มไปด้วยเสียงสวดมนต์ ร้องเพลงหรือเรียนรู้ ขณะที่ท้องถนนที่เงียบสงัดในตอนกลางวัน กลับมีชีวิตชีวาด้วยก้าวเดินที่รวดเร็ว และหน้าต่างที่สว่างไสว วัฏจักรประจำวันไม่ได้เดินตามนาฬิกาของพลเรือน แต่เดินตามปฏิทินพิธีกรรม ครอบครัวจะมารวมตัวกันเพื่อรับประทานอาหารตามพิธีกรรม ผู้ชายจะเดินเป็นกลุ่มเพื่อไปสวดมนต์ตอนเย็น และกิจวัตรประจำวันก็ดำเนินไปอย่างไม่มีสะดุด ทุกพื้นที่ล้วนมีระเบียบแบบแผน ผู้หญิงดูแลบ้าน สอนธรรมเนียมปฏิบัติให้ลูกๆ และเตรียมทุกสิ่งที่จำเป็นสำหรับวันสำคัญทางศาสนา ผู้ชายศึกษาคัมภีร์ทางศาสนา ฝึกฝนในฐานะผู้พิทักษ์มรดกทางหลักคำสอน และปรึกษาหารือกับแรบไบก่อนการตัดสินใจครั้งสำคัญทุกครั้ง ตั้งแต่วัยทารก เด็กๆจะเข้าเรียนในโรงเรียนประจำ ซึ่งการศึกษาภาษาฮีบรู โตรา และทัลมุด ถือเป็นหัวใจสำคัญของการศึกษา กิจวัตรประจำวันของพลเมืองจะมีความสำคัญรองลงมาจากการเรียนรู้ทางศาสนา ในเวลาว่างจะมีการทบทวน
ชนเผ่าเร่ร่อนหินและขนสัตว์กลุ่มสุดท้าย ในพื้นที่ภูเขาทางตอนเหนือของกรีซและทางตอนใต้ของแอลเบเนีย มีกลุ่มชนที่ยังคงดำรงชีวิตอยู่ท่ามกลางวิถีชีวิตที่ท้าทายการเปลี่ยนแปลงของศตวรรษนี้ ชาวซาราคัตซานีซึ่งมีพื้นเพมาจากพื้นที่ป่าของเทรสและอีพิรุส ยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตแบบเร่ร่อนในทุ่งหญ้า ซึ่งแทบจะสูญหายไปจากส่วนอื่นๆของยุโรป พวกเขาเดินทางร่วมกับฝูงสัตว์ตามเส้นทางตามฤดูกาล สร้างที่พักพิงด้วยมือของตนเอง และทำเครื่องมือและเสื้อผ้าทุกชิ้นจากวัสดุที่นำมาโดยตรงจากสิ่งแวดล้อม การดำรงอยู่ของพวกเขาถูกทำเครื่องหมายด้วยวัฏจักรทางภูมิศาสตร์ที่วนเวียนซ้ำไปซ้ำมาทุกปี โดยไม่มีไฟฟ้า ไม่มีประปา และไม่มีการติดต่อกับโครงสร้างของรัฐเป็นประจำ เส้นทางการเคลื่อนย้ายสัตว์ถูกจัดวางตามสภาพภูมิอากาศ ในฤดูหนาวพวกมันจะลงไปยังหุบเขาที่มีอากาศอบอุ่นทางตอนใต้ ซึ่งที่ราบช่วยให้ปศุสัตว์สามารถทนต่ออุณหภูมิต่ำได้ เมื่อเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ พวกมันจะเริ่มขึ้นสู่ที่สูง และอยู่ที่นั่นจนกระทั่งน้ำค้างแข็งแรกของฤดูใบไม้ร่วง การเดินทางไม่ได้เกิดขึ้นเอง แต่ละชุมชนต่างรู้ตำแหน่งที่แน่นอนของการตั้งถิ่นฐานชั่วคราวมาหลายชั่วอายุคน ลาแบกทุกสิ่งที่จำเป็น เครื่องใช้ ผ้า เครื่องมือ ไม้แกะสลัก และที่สำคัญที่สุดคือวัสดุจำเป็นสำหรับการสร้างที่อยู่อาศัยใหม่จากหินแห้งและกิ่งสน บ้านที่รู้จักกันในชื่อคาลิเวีย สร้างขึ้นโดยใช้เทคนิคที่สืบทอดกันมาแบบปากต่อปาก ไม่มีแผนผังหรือแผนผังที่เป็นลายลักษณ์อักษร แต่ละรุ่นเรียนรู้จากการสังเกตผู้อาวุโส โครงสร้างเป็นวงกลมหรือวงรี มีกำแพงหินเตี้ยๆ ปูโดยไม่ใช้ปูน และหลังคาทรง ผู้ลี้ภัยผู้ไร้บ้านในทะเลสาบ ในภูมิภาคที่เงียบสงบที่สุดของภาคเหนือของอิตาลี ท่ามกลางช่องแคบที่ซ่อนเร้นของสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโป ชุมชนหนึ่งยังคงดำรงอยู่ โดยปราศจากบันทึกอย่างเป็นทางการใดๆ พวกเขารู้จักกันในชื่อ ซิงการิเดลเดลเดล แม้ว่าจะไม่ได้มีต้นกำเนิดเดียวกัน บางคนสืบเชื้อสายมาจากชาวโรมา บางคนสืบเชื้อสายมาจากชาวประมง แรงงานอพยพ หรือผู้พลัดถิ่น สิ่งที่เชื่อมโยงพวกเขาเข้าด้วยกัน คือวิถีชีวิตที่ดำรงอยู่ด้วยสิ่งปลูกสร้างชั่วคราว และกิจวัตรที่แปลกแยกจากเมืองอย่างสิ้นเชิง บ้านของพวกเขาลอยอยู่ในพื้นที่ที่ถูกลืมเลือน แท่นที่ทำจากไม้กระดานที่กอบกู้มา หลังคาสังกะสีสนิม และผนังที่ประกอบขึ้นจากผ้าใบกันน้ำหรือชิ้นส่วนเรือ ไม่มีสิ่งใดในบริเวณโดยรอบที่บ่งบอกถึงการวางแผน บ้านเรือนกระจัดกระจายไปตามกิ่งก้านของแม่น้ำที่ไม่ปรากฏบนแผนที่ บางหลังตั้งอยู่บนเสาไม้ ส่วนบางหลังรองรับเรือเรือบรรทุกสินค้าที่เกยตื้น การเข้าถึงต้องเดินผ่านต้นกก หรือเดินเรือผ่านคลองที่คนสัญจรน้อย แต่ละพื้นที่ถูกกั้นด้วยป้ายบอกทางที่มองไม่เห็น และการอยู่ร่วมกันทั้งหมดถูกควบคุมด้วยท่าทางที่เงียบงัน กลางวัน ความสงบนิ่งครอบงำ เสียงค่อยๆจางหายไป ชีวิตก็ดำเนินไปภายใต้หลังคาเตี้ยๆ หรือในเรือที่จอดนิ่ง เมื่อพลบค่ำชาวบ้านก็เริ่มเคลื่อนไหว ท่ามกลางแสงสลัว พวกเขาซ่อมแห เก็บวัตถุดิบที่พัดพามาตามกระแสน้ำ หรือหาปลาด้วยวิธีโบราณ เรือแล่นไปโดยไม่มีมอเตอร์ พายถูกลากอย่างระมัดระวัง เสบียงถูกจัดหาอย่างระมัดระวัง บางคนออกเดินทางไปยังหมู่บ้านใกล้เคียงและกลับก่อนรุ่งสาง ไม่มีไฟฟ้าใช้ กลางคืนสว่างไสวด้วยตะเกียงน้ำมันก๊าซกอง